นี่เราก็ออกจากเขาวงกตมาแล้วนะครับ
ขี่หลังไหม
อ๋อเราจากเขาวงกตมาแล้ว
ไดโนเสาร์ตัวปลอม
นี่ออกจากเขาวงกตมาก็มาเจอข้างนอกนะครับ
นี่ไง ตาเอ๋ นับดูซิมีกี่ตัว
อืม
หนูหนูนับไม่ไหว
ตัวนั้นน่ะเสียงดังไปดูซิมันเป็นอะไรมันหิวข้าวอ่ะ
นี่ไดโนเสาร์เยอะมากเลย
ไม่ต้องกลัวลูกมันตัวปลอมอุ้ยมีกวาง
เฮ้ยมีกวางด้วยไปดูกวางสิลูก
ตัวนี้ร้องยัง
โอ้ ไปดูกวางกัน
แต่ตัวนี้ร้อง
ไหนตัวไหน
เนี่ย
อ๋อ
เหรอ
เฮ้ยตัวนี้ดูดูลูกตัวนี้
เล่นเล่นดูตัวนี้สิน่ะ
นี่ตัวนี้ก็ใส่หัวนี่นี่น้องลิ้นดูตัวนี้ตัวนี้
แล้วตัวนี้ใส่หัว
เฮ้ยตัวนี้ใส่หัวได้ด้วยลูก
แม่แม่กันแม่ แม่
กวาง หนูเห็นกวาง
เนี่ยลิ้นดูตัวนี้ก่อน
นี่
แม่ใส่เลย ไม่กลัวเนาะแม่แม่ใส่ตัวนี้แหละ
นี่ตัวนี้ใส่หัวได้ด้วย
ใกล้ๆเนี่ย
นี่ใส่หัวด้วย
ตัวไหนร้องแม่ใส่ให้หมดเลย ไม่ร้องแล้วเหรอ มันเปลี่ยนกันร้องมันใช้ระบบอะไรไม่ได้
โอ้ยล้างหมดเลย
เออ
ไม่เอาหนูไม่ชอบร้องตัง
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว เอ๊ะดูไปเข้ามาเลย
แม่เลย
แม่เลย
แม่ใส่เลย เห็นไหม
อุ้ย
นี่ลิ้นทำท่าเลียนแบบดิ
อุ้ย
ทำมือยังไง
เออไดโนเสาร์
เล่นทำมือตามทำมือตาม ทำมือเหมือนไดโนเสาร์
เฮ้ย